วันนี้ ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนมื้อนี้สิพา เพื่อนๆพี่น้องมาเบิ่ง
การสร้างแม่พิมพ์
ค่ะ การสร้างแม่พิมพ์
เฮ็ดลายเทียน
จ้ะค่ะเพื่อจะเฮ็ดลายเทียนเนาะค่ะเนาะ
ขั้น
เนื่องจากใกล้สิฮอดฤดูเข้าพรรษาแล้วจ้าแล้วก็จะได้
ขั้น ขั้นตอนแรกก็คือ
เรา
เอาดินน้ำมันมาแกะ
จ้ะ อะ
เอาดินน้ำมันมาแกะเป็นลาย
อืม
เราได้ลาย
ไปอธิบายสู่ฟังจ้ะ
เดี๋ยวเราได้ลายแม่แบบแล้ว
อืม
แกะเรียบร้อย พอแกะเรียบร้อยแล้วเราก็มาเอาดินน้ำมันนี่มาปั้นเป็นคูเฮ็ดเป็นคอกไว้
เออ
เพื่อที่ผสม ดินปลาสเตอร์ เทลง ในบล็อกนี้ ดินปลาสเตอร์ เทใส่คุ
เนี่ยค่ะ การเฮ็ด
มันก็สิโอ้มันสิเป็นก้อนแล้วตัวนี้
นี่ล่ะวิธีการเฮ็ดแม่พิมพ์เนาะจ้ะเนาะ
อันนี้ดินปลาสเตอร์ ผสมน้ำคน
นี่คือแม่พิมพ์เนาะจ้านี่คือแม่พิมพ์ ที่จะเฮ็ดเทียนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเทียนหล่อเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิเฮ็ดแบบพิมพ์แล้วก็เฮ็ดลวดลายเนาะค่ะเนาะก็คือคุณครูอนุพล คำพิมาแล้วก็เนาะ อาจารย์ ข้าราชการบำนาญเนาะค่ะเพิ่นมีศิลปะทางนี้ อ่า เพิ่นมีศิลปะด้านนี้เพิ่นก็เลยได้เฮ็ด อั่น นี่เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดพิมพ์ให้ไทบ้านค่ะ
เฮ็ดพิมพ์เป็นหล่อเทียน
ค่ะเฮ็ดไปหล่อเทียนเนาะค่ะเนาะ
วัดโพธิ์ชัยบ้านท่าซุง
ค่ะ
นั่น
สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ติ๋มสิพามาเบิ่ง การเฮ็ด หล่อแม่พิมพ์เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแม่พิมพ์
การสร้างแม่พิมพ์
อือสร้างแม่พิมพ์
เฮ็ดลายเทียน ติดลายเทียน
เฮ็ดติดลายเทียนแล้วค่ะเทียนใหญ่เข้าพรรษานะคะใกล้แล้วเด้อจ้าเด้อนี่ล่ะจ้าผู้ที่สิเฮ็ดแม่พิมพ์อั่น เทียนใหญ่เข้าพรรษาของบ้านท่าช่วงอำเภอทุ่งฝนนะคะอาจารย์อนุพลนี่ล่ะจ้า เพิ่นเป็นผู้ออกแบบลวดลายนะคะเนาะหลังจากนั้นก็เฮ็ดแม่พิมพ์เรียบร้อยเพิ่นก็สิไปให้เก็บให้ไทบ้านเป็นติดช่วยกันจ้ามันหลายเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือต้องเฮ็ดก่อน เริ่มต้นคือต้องแกะนะคะเนาะ เพิ่นใช้เวลานั่งแกะก็โดนเติบหลังจากนั้นก็เอามาเฮ็ดจั่งใดจ้ะนี่ ปูน
เทลง
เทปูนปลาสเตอร์มาเทลงเลยค่ะนี่ล่ะค่ะวิธีการ นี่ล่ะค่ะผู้ใดเป็นศิลปะในการเฮ็ดอั่น แม่พิมพ์ก็เบิ่งเด้อค่ะเด้อเฮ็ดลวดลาย การทำแม่พิมพ์ ลวดลายของ
ลายเทียน
ลายเทียนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแกะสลักไว้เรียบร้อยนี่ค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งสวยงามบ่จ้ะรูปเพิ่นแกะสลักไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็คือมาเทปูนปลาสเตอร์ใส่จ้า เทปูนปลาสเตอร์ใส่ให้มันเต็ม เพิ่นก็มีฝีมือด้านนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้า คนที่จะเฮ็ดลายเทียนน่ะค่ะ เริ่มต้นจากที่นี่ค่ะ จากคุณครูอนุพลนี่ล่ะจ้า
แกะลายแกะดินน้ำมันซะก่อน
ที่แรกก็แกะหยังก่อแกะดินน้ำมันซะก่อนอันดับแรกหั้นแกะลวดลายค่ะ แกะเป็นดินน้ำมันนี่จ้ะ อันนี้เฮ็ดสองอันเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นเอาเอาดินน้ำมันมาแกะเนาะจ้ะเนาะเอาดินน้ำมันมาแกะเป็นลวดลายนะคะ แกะดินน้ำมันได้ลวดลายเรียบร้อยเพิ่นก็เอามามาเทปูนปลาสเตอร์นะคะซั่วสิแล้วล่ะเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นนั่งแกะอยู่นี่ใช้เวลาโดนเติบเลยค่ะแกะซั่วสิได้รูปลวดลายเนาะค่ะเนาะต้องวาดต้องแกะลวดลาย
อันนี้ก็ปล่อยมันแห้ง
จ้ะต่อไปก็ปล่อยให้แห้งปล่อยให้แห้งนะคะเฮ็ดเฮ็ดลวดลายสองอันติหรือลายเดียวกันบ่นั่น
แห้งแล้ว ลายเดียวกัน
อ๋อลายเดียวกันจะเฮ็ดสองอันเพราะว่ามันสิแล้วไวเนาะ
เอาแต่พิมพ์ตัวนี้มันเสีย
อืมต้องเฮ็ดกันไว้เผื่อมันเสียอือจ้ะ
แล้วก็ไปตากแดด
แล้วก็เอาไปตากแดดจ้ะ
อืมเอาเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วไปตากแดดจ้า
มันแห้งแล้วก็มาแกะ
คุณครูอนุพลจ้ะเหลืออีกอันหนึ่งค่ะ เหลืออีกอันหนึ่งก็ต้อง
อีกอันหนึ่งโดนอยู่
ใช้เวลาตากอีกโดนปานใดบัดนี้
เขียวพิมพ์เก่า
อ๋อสิเอาพิมพ์เก่า
อืมพอแล้ว
ตัวนี้ก็คือสิเฮ็ดคือกันแม่นบ่
อืม
อืมจ้ะ
พอแล้ว
หลังจากนั้นก็
เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกเก่า
ก็คือก็คือเอาบล็อกเก่าเนาะค่ะเนาะเอาบล็อกเก่ามามาเทค่ะมันก็สิง่ายขึ้นจ้ะเอาเราก็ต้องเอาบล็อกเก่ามาเทนี่ล่ะค่ะลวดลายที่แกะออกมาสวยงามบ่จ้ะแกะลวดลายออกมาเอาดินน้ำมันน่ะค่ะดินน้ำมันมาแกะหลังจากเทเรียบร้อยเพิ่นก็เอาไปตากแดดนะคะเอาไปตากแดดไว้ค่ะแดดแดดให้มันกามไว้เนาะค่ะเนาะกามไว้แล้วก็เราก็หลังจากนั้นก็เอามาเฮ็ดได้ค่ะ ไปติดนะคะให้ไอ้ชาวบ้านไทบ้านนำกันมาติดช่วยกันเนาะค่ะนอกจากต้นเทียนต้นใหญ่ค่ะต้นใหญ่มากต้นใหญ่และสูงๆค่ะนี่คือฝีมือของเพิ่นนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะเพิ่นก็มีความสามารถด้านนี้เนาะจ้ะเนาะ อืมไปอีกอันหนึ่งเอาเฮ็ดใหม่ค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
แห้งแล้วก็แกะแกะแล้วก็มาเฮ็ดใหม่
อืม ให้มันแห้งก่อนเนาะค่ะเนาะ แม่ติ๋มบ้านสวนก็พามาชม
แห้งไว้อยู่เดะ
ใช้เวลาโดนปานใดที่จั่งสิแห้งนี่
ประมาณสิบนาที
อ๋อ สิบนาที
สิบยี่สิบ
อื ม ว่ามันสิใช้อยู่เบิดมื้อบ่แม่นตั่วนี่ ประมาณสิบนาทีก็แห้งค่ะ ปูนปลาสเตอร์นี่ สิบนาทีแห้งปั๊บเพิ่นก็แกะนี่ออกมาเพิ่นก็เอาเอานั่นเฮ็ดเป็นแม่พิมพ์ก็เฮ็ดเฮ็ดอันเดียวค่ะบ่ต้องใช้หลายอันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะการเฮ็ดลาย อั่น เทียนเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเทียนมันคือลายงามแต่นี่จั่งซี้ล่ะจ้า เริ่มต้นจากจั่งซี้แล้วก็เฮ็ดตามเฮ็ดนำหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเฮ็ดหมู่บ้านเล็กเล็กค่ะแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษากันใกล้แล้วจ้า มาทำบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แม่ติ๋มบ้านสวนก็มาเสนอการเทบล็อกลายเทียนเนาะค่ะเนาะแกะสลักลายเทียน เอามาฝากเพื่อนๆส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้แม่ติ๋มขอฝากเพื่อนๆนะคะ เข้าชมและให้กำลังใจแม่ติ๋มแหน่เด้อจ้า ขอบคุณมากค่ะ